ยืนต่อแถวถ่ายรูป
พวงกุญแจหนุ่มสาวมาที่นี่ก็ต้อง คู่รักมาที่นี่ก็ต้องมาที่คล้องกุญแจค่ะ อันนี้คือเข้าคิว ถ่ายรูป เนี่ย เข้าคิวถ่ายรูปกันลูกสาว เข้าคิวอยู่นั่น อันนี้หนาวนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวนะ หนาวมากเลย เนี่ยดูสังเกตแต่ละคนใส่ชุด หนาวค่ะ สาวสองสาว สาวเยวาสนา ลูกอะไรคะเนี่ยลูก หมุน คล้ายๆเซียมซีป่ะ นะ เป็นลูกหมุนๆ บ้านเมืองของข้าเจ้าเป็นไงพี่น้อง เกาหลีเกาหลีอีกมุมหนึ่งของเกาหลี ลูกสาวแม่แยม แม่แยมลูกแม่ของเอลลี่พามาเที่ยวจ้า โอ้ ก็เดินมาจากข้างล่างเนี่ยต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะเนี่ยยวาสนาเดินมาสูงอยู่เหมือนกันเนี่ย สวยงามมากเลย มีทะเลด้วยตรงนู้น เดินไปคล้องพวงกุญแจเลยข้างบนนั่นนะคะ เที่ยวเกาหลีต้องมานี่นะจ๊ะเข้าบ้านกัน เสียงเซียมซีแหละค่ะเนี่ยประมาณนั้นแหละ
แม่ฮู้บ่ตู้หยัง
เซียมซี
เซียมซี เออ คือฮู้ว่ะ
เดา เดาถูกนะจ๊ะ เดาถูกนะคะ
ภาษาอ่านออกยังไงอะ ถ้าคิมไปหมด ก็ถ่ายรูปแปล translate เอา ถ่ายรูปก็แปล Google.